นะครับผมอยู่กับผม XobazJr กับเกม THESPIKE VOLLEYBALL Story นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำเอฟเฟกต์กระโดดใต้เท้ากันนะ แต่ครั้งนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงว่า เอ้าพี่ทำไม ยู ไอ มันแปลกๆนะครับ อันนี้ผมเล่นในคอมนั่นเองนะเห็น cursor เมาส์ปะ คือที่ผมมาเล่นในคอมเพราะว่าไอการจะทำเอฟเฟกต์กระโดดใต้เท้าเนี่ยมันต้องใช้ <laughs> rank S ครับผม ถามว่า rank A บวกได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่า ผมเดี๋ยวผมค่อยอธิบายแล้วกัน นะครับผมอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าทำยังไงนะครับผมสำหรับการทำให้มีเอฟเฟกต์ใต้เท้านะครับทั้งในคอมและในมือถือเลยนะ สามารถใช้วิธีเดียวกันได้นะ อย่างแรกเลยคือดูก่อนว่า ตัวท่านผู้ชมเป็น rank อะไรนะ ก็เป็น rank S ใช่ไหมครับ แล้วก็ตำแหน่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้เป็นตัว Wing Spiker นะ เพราะว่ามันทำง่ายสุดนะครับผม มันเอาจริงๆมันควรจะเริ่มจาก Wing Spiker ก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าในมือถือเนี่ยไม่สามารถที่จะไปเล่นตำแหน่งอื่นได้เหมือนในคอมนะ คือในคอมเนี่ยเราสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเซตนะครับผม ตัว Wing Spiker Middle Blocker คือสามารถเล่นตัวเซตได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผม แต่ในมือถือเนี่ยยังเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะ อันนี้ก็น่าเสียดายมากนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะ อ่ะ อย่างแรกเลยคือให้ดู stat นะครับ ฝั่งนี้ก่อน อ่ะ ให้เอามือปิด attack defense speed ครับ เอามือปิดไว้เลย ไม่ต้องไปดูครับผม ให้ดูที่ stat jump ครับผมนะ ให้อัพให้ max เลยนะ อัพให้ max ครับผมนะ ใน rank S นะ อัพให้ max เลยครับผม ถ้าท่านผู้ชมอัพ max แล้วก็แค่นั้นครับผม สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ใต้เท้าได้เลยนะ แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นทุกตัวหรือเปล่านะครับใน rank S นะ แต่ว่าใน rank A บวกเนี่ยผมเคยลองแล้ว ถ้าเป็นตัวละคร A บวกธรรมดาที่ไม่ได้มีแบบค่า stat jump แบบพิเศษพิเศษ หรือว่าแบบโอ้โหค่า stat jump มันสูงมากๆเนี่ย มันอัพตันได้แค่ร้อยห้าสิบห้าเองนะ คือมันอัพไปไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบอะเพราะว่าตอนที่ผมเล่น rank S เนี่ย ตอนที่มีเอฟเฟกต์ใต้เท้านะ คือคือผมเนี่ยอัพร้อยเจ็ดสิบปุ๊บมีเอฟเฟกต์เลยครับ แต่ว่าถ้าเป็น A บวกเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกันว่าต้องอัพถึงเท่าไหร่ถึงจะได้เอ่อเอฟเฟกต์ใต้เท้า แต่ว่าคือปกติเนี่ยมันทำไม่ได้เว้ย เพราะว่ามันตันได้แค่ร้อยห้าสิบห้านะ มันจะกระโดดสูงก็จริงแต่ว่าไม่มีเอฟเฟกต์ใต้เท้านะครับผม แต่ว่า ผมเคยเห็นใน YouTube เนี่ยมีคนทำได้หลายคนอาจจะงงว่าแบบเอ้ยพี่แต่คนอื่นทำได้นะ ไม่ใช่ rank S ด้วยนะ อันนั้นเขาใช้โปรแกรมโกงครับผม แล้วก็ช่องผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง anti เรื่องโปรแกรมโกงมากนะ เหตุผลมันก็ง่ายๆครับผม คือเกมเนี้ยในมือถือนะย้ำนะครับผมว่าในมือถือเนี่ย มันเป็นเกมที่แบบ เขา ต้องใช้เงินในการพัฒนาเกมอ่ะ คือท่านผู้ชมอาจจะเห็นเลยว่ามันมีโฆษณาเกม มันมีการเติมเงินได้ลูกบอลเล่ใช่ปะแต่ว่าบางคนเนี่ยใช้โปรแกรมโกงในการแบบโกงเงินในเกม โกงค่า stat ในเกมให้มันสูงแบบเวอร์ๆเลยอะ่ะ ซึ่ง สำหรับผมแล้วเนี่ยมันทำให้เกมเนี่ยพัฒนาต่อไม่ได้เว้ย ถ้าใครยังใช้โปรแกรมโกงอยู่เนี่ยผมแนะนำว่าให้เลิกใช้นะ คือไม่อยากให้ใช้อ่ะ คือท่านผู้ชมผมคิดว่าท่านผู้ชมคงไม่ภูมิใจหรอกใช่ป่ะ เวลาที่แบบเรามีตัวละครโหดมากๆเนี่ย แต่ว่าเราใช้โปรแกรมโกงอ่ะ โอ้โห มันไม่เห็นจะน่าภูมิใจตรงไหนเลยถูกป่ะ คือถ้าเราเล่นเอง ฟาร์มเงินเอง อัพสุ่มกาชาเองอะไรอย่างเงี้ย หาตัวละครมาเล่นเอง โหดเองแบบเล่นด้วยฝีมือของเราเองไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงเนี่ย เราแบบเราคือเราอาจจะภูมิใจมากกว่าใช้โปรแกรมโกงอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้อยู่เนี่ยให้เลิกซะนะครับผม เพราะว่าทางตัวเกมเขาจะไม่มีเงินมาพัฒนาเกมนะ ถ้าใครที่ไม่มีเงินเติมเกมนี้เนี่ยให้เล่นแบบโหมดทัวร์นาเมนต์ก็ได้เว้ย เล่นแบบฟาร์มเงินอะไรเงี้ยก็ได้ครับผม มันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะ คือถ้าไม่มีเงินก็แบบเล่นแบบปกติได้ปะ คืออย่าไปใช้โปรแกรมโกงได้ไหมผมขอเหอะ คือมันเป็นทุกเกมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเกมออฟไลน์ออนไลน์ผมไม่อยากให้ใช้โปรแกรมโกงจริงๆนะ คือโดยเฉพาะเกมนี้ในมือถือที่เขาแบบเขาต้องใช้เงินในการพัฒนาเกมอ่ะ ถ้าเขาไม่มีเงินพัฒนาเกมอ่ะ ท่านผู้ชมก็จะเล่นแต่เวอร์ชันเก่าๆที่มีบั๊กแบบนั้นแหละ แล้วก็จะได้เล่นแค่ตำแหน่งเดียว เพราะว่าเขาไม่มีเงินมาพัฒนาเกมอ่ะ เข้าใจไหม เขาต้องหาเงินมาพัฒนาเกมครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้เลิกใช้โปรแกรมโกงซะนะครับ ใครที่ใช้อยู่นะ งั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบดีกว่าว่าไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยมีเอฟเฟกต์ใต้เท้าจริงไหมนะครับผม มา มาเริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะ มาดูกันนะครับผมนะครับ ผมจะเล่นตัว Wing Spiker นั่นเองนะครับ ก็คือตัวที่ผมอัพจัมถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ใน rank S นั่นเองนะ ฮึบ นี่เป็นไงเท่ปะเท่เกินดูดิ โอ้โห กระโดดสูงมากนะครับ เอาจริงสูงพอๆกับตัว A บวกในมือถือผมเลยนะ แต่ไม่มีเอฟเฟกต์ใต้เท้าก็แค่นั้นเองนะครับ เนี่ย อึ๊บ อัชชา เฮ้ยยา เรียบร้อยฮะ เฮ้ย โอ้โห เกินไปป่ะ โอ้โห ฮึบ นี่ไง เป็นไง เฟี้ยวกว่านี้มีอีกเปล่า คือเกมนี้มันสามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะสอนนะครับผม ไม่ใช่สอนสิ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูนะครับผมว่าเล่นยังไงนะ โดยเฉพาะตำแหน่ง middle blocker เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนอยากเล่นแน่นอนครับ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่แบบสนุกกว่า rank เอ้ยไม่ใช่ สนุกกว่าตำแหน่ง wing spiker ที่เราเล่นกันปกตินะ คือมันเป็นตัวหลอกไงเข้าใจปะ คือมันเป็นตัวแบบเอาไว้ทำให้ wing spiker สามารถทำแต้มได้ง่ายๆอ่ะ คือมันสนุกจริงๆเว้ย เดี๋ยวเล่นให้ดูนะครับผม เดี๋ยวรอมี เอ่อเขาเรียกว่าลงคลิป Ranger ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวถัดจากลงคลิป Ranger เสร็จเดี๋ยวจะมา เอ่อ เล่นตำแหน่งอื่นให้ดูนะครับ นอกจาก Wing Spiker นะ อ่า งั้นเรามา มาเล่นแบบชิวๆนะครับ ตานี้ ก็เห็นแล้วนะครับว่ามีเอฟเฟกต์ใต้เท้าจริงๆนะครับผม แถมตบอย่างแรงเลยนะ rank S นี่คือแบบอัพค่า stat ได้เวอร์มากอะ Wing Spiker นี่ใครมี rank S ก็คือแบบ อัพ jump กับ Attack นะครับผมใครที่มี rank S ในมือถือนะ ถ้าใครที่เล่นตำแหน่ง Wing Spiker อยู่เนี่ยอัพ jump กับ Attack อย่างเดียวเลยนะครับผมส่วนวิ่งเนี่ยต้องอัพไหมอันนี้ผมแนะนำว่าไปอัพกับพวกตัวเซตหรือ middle blocker ดีกว่านะครับเพราะว่าคือเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องวิ่งไปรับลูกครับผม เข้าใจไหม คือเราให้ตัวบอทเนี่ยมันไปรับลูกให้เราแล้วเราก็คอยบล็อกทำแต้มดีกว่านะ หรือไม่ก็คอยแบบ touch ball นะครับผมมันจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราไปเล่นแบบโอ้โหรับลูก วิ่งรับลูกตลอดเวลาเนี่ยมันเหนื่อยนะครับผมถ้าเราอยู่แต่หน้าแป้นอย่างเดียวก็จะเล่นง่ายกว่านะ โอเคครับผมนะ เป็นไงน้อง เสียวสันหลังเลยสิเออ เจอทีมพี่โหดเกินไปอะนะ เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วใครที่ดูมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะมา เล่นตำแหน่ง Middle Blocker ให้ดูดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวเล่นแมตช์นี้เสร็จก่อนเดี๋ยวเล่นให้ดูนะสนุกมากนะสนุกมาก โอ้โหผมกระโดดไวไปปะ โอเค นี่ไง เล่นแต่บอลเดิมๆนะบอทนะครับผมมันจับทางง่ายไปแล้วนะ นี่อ่ะเล่นแต่แบบเดิมๆมาฮัลโหล อย่างนี้ก็ทำแต้มได้สบายๆเลยสิครับ เฮ้ยเริ่มแหลกแล้ว ทำไมแหลกวะ อึ๊ชโอ้โหทัชบอลเฉย นี่ฮะโอ้โห คือตำแหน่ง wing spiker ก็สามารถหลอกได้นะนี่ เห็นปะสามารถหลอกได้เหมือนกันนะ ให้ตัว middle blocker ตบก็ได้นะครับผมนี่ เห็นปะ นี่ไงเห็นไหมทำแต้มชิวๆนะครับผมมาเดี๋ยวลองเล่น middle blocker ให้ดูนะครับผมท่านผู้ชมอาจจะแบบโอ้โหอยากเล่นมากเหมือนกันนะคือผมเนี่ยเห็นแล้วก็อยากเล่นเหมือนกันแต่ว่าเล่นในมือถือนะส่วนในคอมเนี่ยก็ชิวๆฮะเล่นได้ทุกตำแหน่งเลย อ่ามาเริ่มกันนะครับนี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะ อันนี้คือผมเล่นตำแหน่ง middle blocker แล้วนะครับผม นี่เห็นปะเห็นปะผมเล่นตัวเสื้อส้มแล้วนะตอนแรกเล่นเสื้อขาวนะ อ่าแล้วก็กระโดดหลอกนี่เป็นไงเห็นไหม เรารับลูกครับเซตลูกให้ตัว wing spiker นะแล้วเราก็กระโดดหลอกครับผมทำเหมือนว่าเราจะตบนะ บอทมันก็จะหลงกลเราได้ง่ายๆนะครับผม อ่า เฮ้ยจ้า นี่ไงเป็นไง โอ้โหดูทำแต้มได้ชิวๆเลยนะ คือเราเล่น middle blocker เนี่ยมันเล่นง่ายกว่า wing spiker อีกนะเพราะว่าเราสามารถคาดเดาได้ไงว่าเราจะจะเล่นยังไงนะครับผม จะแบบว่าตบบอลไวไหมหรือว่า จะเล่นลูกหลอกไหมอันนี้แล้วแต่นะครับ นี่ไงปะ โคตรเจ๋ง นี่ครับผมบล็อกได้ ชิวๆปะล่ะ นะครับอึ๊บเอ้ยจ้า ชิวๆไปเด้ โอ้โห เอาเรื่องเนี่ยตัวเซตฝั่งนู้นน่ะ น่ะเรารับลูกครับผม โอ้โหโอเค ทัชเอานะครับผมนะเมื่อกี้ คือกระโดดตบเนี่ยผมว่าตัวนี้ตบยากนิดนึงนะ ต้องอัพสูงๆหน่อยกระโดดเนี่ยไม่งั้นเสิร์ฟยากมากโอ้โหดู ปันไหลไส้ละ อึช โอ้โหดู โคตรเท่เลยฮะ แหม่ไม่รู้จะเฟี้ยวไปถึงไหนนะผมนะ เฮ้ย โอ้ยเกินไปป้าวัยรุ่น นี่ไง เมื่อกี้ผมเกือบลืมรับเกือบลืมเซตลูกให้ตัวตบแล้ว <laughs> เมื่อกี้ตัวตบจะเซตลูกให้ผมด้วยนะ เมาไปหน่อย โอเค นี่นี่เซตลูกให้ตัว wing spiker ครับแล้วก็กระโดดนี่ไง เจ๋งไหม เจ๋งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ บอลไว้เปล่าโอ้โหเล่นบอลสองเฉยเลยอ่ะ หลอกเราได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย สวยดิ โอ้โห touch out ครับผมเรียบร้อย touch out ไปดีดูตัวตบโอ้โห เอ้ย เฮ้ย touch touch บอลนะครับผม โอ้โหเป็นไงอะโด เกินไปเปล่าวัยรุ่น อืมบล็อกได้ เกินไปเปล่าบอดบอกทำเกินไปเปล่า เฮ้ย โอ้โหเล่นลูกหลอกเฉยเลย เราก็โดนเหมือนกันนะ โอ้โหดูครับวัยรุ่น โอ้โหเป็นไงลูกหลอก เหมือนกันเลยแต่รอบนี้เราทัชบอลได้ โอเค เฟียวบาลาโดเนี่ยดูนะ คือใครที่เล่นตำแหน่ง middle blocker นะครับผมไม่แนะนำให้กระโดดตบนะเพราะว่ามันตบยาก <laughs> ตบออกป่ะน่ะอ้าวเชี่ยตบทำแต้มได้ด้วยเอา ขออนุญาตกลับคำพูดแล้วกันนะครับผมถ้าตบแบบนี้ได้ก็ตบนะครับผม <laughs> คือมันก็ตบแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะมันทำให้โล่ฝั่งนู้นมันแตกไวนะครับผมนะ โล่แตกนะครับผมนะโล่แตก ไม่ใช่อะไรอย่างอื่นนะครับผมนะ คือผมคิดคนเดียวใช่ไหมนะครับอุ้ยโอ้โหออกอันนี้ชัดเจนมาก <laughs> เสิร์ฟออกนะครับผมมันเสิร์ฟยากจริงต้องอัพ stat ดีๆนะ เกินไปเปล่า อ้าวเฮ้ยทำแต้มได้เหรออ้าวไม่เมื่อกี้ไม่ใช่ตบออกเหรอ ดูไม่ทันนะโอ้โหได้เงินหมื่นหนึ่ง คือถ้าเป็นในมือถือมันจะได้เท่าไหร่หกพันห้าป่ะ ใช่ไหมเอ้ย เก้าพันห้าสิ เออ ได้ เก้าพันห้าร้อย นะ แต่เกมนี้คือถ้าสมมติเจอพวกที่เป็นเลขสองนำหลังเนี่ย จะได้หมื่นหนึ่งแถมได้ลูกบอลอีกสิบนะ ก็คือแบบ คือเกมนี้มันในคอมเนี่ยมันเสียตังค์นะ ถ้าสมมุติว่าในมือถือเนี่ยมันฟรี ไม่ใช่สมมุติสิ ในมือถือเนี่ยมันฟรีนะครับผม มันก็เลยต้องแบบเล่นยากกว่าในคอมหน่อย เพราะว่าในคอมเนี่ยมันเป็นเกมเสียตังค์นะ อาจจะฟาร์มเงินง่ายกว่าในมือถือเยอะเลยนะครับผมนะ นี่ฮะเห็นปะ คือเงินในเกมผมแบบโอ้ฟาร์มกันกระจุยกระจายครับผมนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือวันไหนสักวันเนี่ยแหละ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากัน เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวมาสุ่มกาชาหาตัว rank S กัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่มี <laughs> ก็ไม่มีคลิปจะลง เอ้ยไม่ใช่มีมีคลิปจะลงสิ ก็ไม่มีคอนเทนต์ดีๆจะทำนะครับผม แต่ว่าในมือถือเนี่ยอดใจรอหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมแบบยังไม่มีตังค์เติมอ่ะ เข้าใจป่ะ เพราะว่าผมยังไม่มีตังค์ไง <laughs> ก็มีแค่นั้นแหละเหตุผลนะครับผมนะ งั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ